โอเคครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศของวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สิบสอง กันนะครับ สภาพอากาศในวันนี้จะมีอะไรเราเข้ามาดูกันเลย สำหรับในวันนี้ก็จะเป็นสภาพอากาศถุงทรายนะครับ ช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้า ถึง สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้า เดี๋ยวเราเข้ามาดูในเขตจับกันเลยครับ เราเข้ามาดูในเขตจับระดับต่ำกันก่อนเลยนะครับผม ลงมาที่สภาพอากาศถุงทรายก็จะมีโปเกมอนตามนี้เลย เรามาดูกันต่อในเขตจับระดับสูงนะครับผม ก็ลงมาที่สภาพอากาศถุงทรายเลยครับ ครับ โปเกมอนก็จะมีตามที่เห็นเลยครับผม ก็สำหรับในวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม แล้วเรามาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย